สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดกอล์ฟ พิชญะลงภาพเด็กเลี้ยงแกะติดแฮชแท็กซาร่าคาซิงกินีเปิดศึกแบบนี้เดือดแล้วจ้ายังคงอยู่กับประเด็นร้อนๆของซาร่าคาซิงกินีที่ออกมายอมรับว่ามีลูกอีกคนจริงและเพิ่งคลอดได้สองเดือนพร้อมกับบอกว่าพ่อของลูกก็คือวาดิมนายแบบสุดหล่อชาวรัสเซียวัยยี่สิบปีและยืนยันว่ามี plan จะแต่งงานกันในเร็วๆนี้แต่กลับถูกชาวเน็ตแฉว่าทั้งคู่เลิกรากันแล้วแถมฝ่ายชายก็หนีกลับต่างประเทศไปแล้วด้วยเกี่ยวกับเรื่องนี้เมื่อวันที่เจ็ดตุลาคมกอล์ฟ พิชญะพี่ชายของไมค์ พิรัชต์ได้ออกมาทวิตรูปภาพผ่านทางทวิตเตอร์ส่วนตัวเป็นภาพเด็กเลี้ยงแกะโดยไม่มีข้อความใดๆแต่ทิ้งบอมด้วยการติดแฮชแท็กแฮชแท็กซาร่าคาซิงกินีทั้งนี้ในสำนวนสุภาษิตไทยนั้นเด็กเลี้ยงแกะมีความหมายถึงคนชอบพูดโกหกพูดจาหลอกลวงพูดอะไรก็ไม่มีใครเชื่อแม้สุดท้ายจะพูดความจริงแล้วก็ตามคนฟังก็คิดว่าโกหกอยู่ดีเพราะขาดความน่าเชื่อถือซึ่งอย่างไรก็ตามชาวเน็ตได้รีทวิตภาพดังกล่าวไปจำนวนมากก่อนที่ต่อมากอล์ฟ พิชญะจะลบทวิตดังกล่าวออกจากทวิตเตอร์ไปแล้วขอขอบคุณข้อมูลจากกระปุก ดอทคอม ขอบคุณค่ะ